คนสุดท้ายนะครับผมที่จะมีสิทธิ์แล้วก็รับรางวัลชนะเลิศในวันนี้สองคนสุดท้ายได้แก่ หมายเลขหนึ่งน้องตีนาครับ และท่านที่สองครับที่เข้ารอบสองคนสุดท้าย top two ในวันนี้ได้แก่ จะเป็นหนุ่มหล่อหรือเป็นสาวสวยครับขอเสียงหน่อยเร็ว ลุ้นแล้วลุ้นอีกนะครับ ได้แก่ หมายเลขสองน้องใบเตยครับ เรียนเชิญด้านหน้าเวทีครับผม น้องตินากับน้องใบเตยเดี๋ยวจับมือกันเลยนะครับ และนี่จะเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับของการจัดการประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งนะครับผม รุ่นอายุ เก้าถึงสิบแปด ปี จากผู้สมัครเกือบหนึ่งร้อยคน และผ่านรอบคัดเลือกมาเป็นสิบคนสุดท้ายในวันนี้ และนี่คือโฉมหน้าของสองคนสุดท้ายของเราครับ จะมีหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะได้รับรางวัลชนะเลิศพร้อมครอบครองเงินรางวัลกว่า เจ็ดพัน บาทนะครับดังนั้นรายชื่อที่ดมจับประกาศดังต่อไปนี้เธอจะได้รับรางวัลชนะเลิศพร้อมกับเงินรางวัล เจ็ดพัน บาทและรองชนะเลิศอันดับหนึ่งคือผู้ที่ดมไม่ได้ประกาศรายชื่อจะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งทันทีครับ ลุ้น รางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ได้แก่ ส่งเสียงเชียร์ได้นะครับ เบอร์หนึ่งหรือเบอร์สองขอเสียงหน่อยเร็ว รางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่ หมายเลขหนึ่งน้องตีนาครับ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องตีนาด้วยนะครับและน้องก็จะได้รับเงินรางวัลมูลค่า เจ็ดพัน บาทครับเรียนเชิญครับผม และน้องใบเตยนะครับก็จะได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งพร้อมกับเงินรางวัล สี่พัน บาทครับผม ครับผมเดี๋ยวเรียนเชิญมอบรางวัลให้กับน้องใบเตยนะครับ กับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะครับผมเงินรางวัล สี่พัน บาทครับ ลำดับต่อไปเดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการทั้งสามท่านขึ้นด้านบนเวทีเพื่อถ่ายภาพร่วมกับผู้เข้าประกวดนะครับ เรียนเชิญครับ วันนี้ต้องบอกว่าท่านคณะกรรมการทั้งสามท่านของเราได้ทำหน้าที่อย่างเต็มภาคภูมินะครับผม ท่านไหนที่มีอาการยังมึนหัวปวดหัวอยู่เรียนเชิญด้านหลังเวทีเรามียาพารารองรับนะครับเรียนเชิญครับ ทุกท่านซ้อนไหล่นิดหนึ่งนะครับโอเค ภาพจะได้สวยๆเรียนเชิญครับด้านด้านข้างได้เลยครับ ภาพแรกก่อนนะครับโอเค ภาพแรกขอยิ้มหวานสดใสวัยแรกแย้มครับประหนึ่งว่าตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงเช้านะครับผม ภาพแรกนะครับ ต่อด้วยต้องขอกดไลค์ครับกดไลค์ กดไลค์ครับกดไลค์ยิ้มไว้นะครับโอเค ช็อตต่อไปต้องขอ mini heart ครับ mini heart ให้กับน้องๆในวันนี้ครับ ครับผมขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ และที่สำคัญขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมกิจกรรมในวันพรุ่งนี้นะครับเราจะมีการประกวดรอบชิงชนะเลิศซึ่งต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ยิ่งใหญ่อลังการสมการรอคอยอย่างแน่นอนนะครับสำหรับรุ่น สิบเก้า ปีขึ้นไปซึ่งวันพรุ่งนี้เนี่ยจะมีผู้เข้าประกวดด้วยกันทั้งหมด สิบห้า คนด้วยกันนะครับและจะมีแค่ หก รางวัลและผู้ชนะเลิศเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับผลรางวัลจะเป็นอย่างไรการแข่งขันจะสนุกและเข้มข้นขนาดไหนติดตามชมกันได้ในวันพรุ่งนี้เวลาบ่ายสองตรงครับผม